ดูดวงชาวราศีเมถุน ครับพ้นวันที่หนึ่งสิงหาคมครับดวงกำลังจะเปลี่ยน โชคชะตาบุญกุศลวาสนาดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งหนึ่งไม้เท้าการพลิกเปลี่ยนแปรผันแต่สิ่งต่างๆเกิดขึ้นในโชคชะตาระวังคนคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสี ครับศัตรูท่านนั่นเองเพราะฉะนั้นหมอซันแนะนำให้ท่านพบไพลีพินาศศัตรูหมู่มารบางพินาศพบติดตัวไว้นะจ๊ะครับพระเก่านะครับ ครับพระเก่านะครับครับเก่าเก็บสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีครับเก่าเก็บนะครับ พิธีใหญ่ครับผมพบคู่กับเหรียญพระปางปราบมารปางสะดุ้งมารแล้วท่านตกตำแหน่งไพ่เพจหมอซันก็บอกมีเด็กทำแท้งมาเด็กไปทำแท้งมามันตกตำแหน่งไพ่ เพราะฉะนั้นหมอซันก็จะบอกให้คุณไปถวายพระปางสะดุ้งมารทองเหลืองห้านิ้วพระไตรจีวรสังฆทานและพบเหรียญ ครับผมปางปราบมารครับบางคนเรียกเหรียญแก้กรรมสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีเหรียญเก่าพิธีใหญ่นะจ๊ะ ครับเหรียญละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้ามาดูกันโชคชะตาของท่านเป็นการเป็นดวงชะตาการพลิกเปลี่ยนแปรผันก็แปลว่าดวงชะตากำลังจะเปลี่ยน ครับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ พระราชาถือดาบ ผมบอกถึงว่าอะไรครับเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จดวงนี้ต้องฮึกเหิมขึ้นมา ครับผมจริงจังไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเรื่องบางเรื่องไม่ใช่เรื่องล้อเล่นท่านก็ต้องเอาจริง การตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังมันมีเกณฑ์ชะตาการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีก็ต้องชิงไหวชิงพริบกันหน่อย ครับผมเพราะฉะนั้นการชิงไหวชิงพริบอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตานี้ ครับผมในเกณฑ์ชะตาการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคท่านอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไหว ครับผมอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไหวในช่วงชะตาเพราะฉะนั้นบางช่วงชะตาท่านก็ต้องแกล้งมั่งเงียบเงียบบ้างไม่ต้องพูดเยอะ สามถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น The Lover บังเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ดวงนี้เป็นยังไง The World ส่งมอบดวงแก้วมณีด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา The Devil ปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตา แล้วผมเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาประเดประดังแล้วผมราชสีห์มานอนซบตัก ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร The Empress บังเกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายแต่ผมโชคชะตาของท่านตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม The Emerald นักรบกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะตั้งมั่นถึงเวลาพร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้พร้อมที่จะแข่งแย่งชิงดี แต่ให้พิเทศตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้ในหัวมีแต่เรื่องเงินในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นดวงชะตาของท่านให้อดทนเป็นพิเศษครับจะหรือว่าจะเรียกว่าคำว่าขี้เหนียวก็ได้นะ ขี้เหนียวเก็บเงินให้เยอะนะผมมีเงินให้เยอะๆแล้วผมตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาสามเหรียญอยู่ตำแหน่งดวงชะตาของคุณเพราะฉะนั้นค่อยๆแกะสละทำบุญประดิษฐ์ประดอยทางด้านเรื่องบุญทำให้มั่นคงครับแน่นอนเอาสิ่งที่ใช่ นะผมเรื่องราวต่างๆที่ใครบางคนเข้ามากลั่นแกล้งยื้อแย่งเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์ก็ได้นะเรื่องราวเล่นลับเรื่องราวต่างๆสิ่งนั้นจะย้อนคืนกลับไป ทำสิ่งไหนได้สิ่งนั้นครับด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์ ครับผมด้วยเรื่องราวต่างๆมันเกิดขึ้นอย่างทันทีทันใดมันตกตำแหน่งแฮงแมน รู้สึกอึดอัดรู้สึกจำแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดินเพราะฉะนั้นขอทำนายว่าดวงชะตานี้ดวงทุกขลาภเกิดขึ้น ครับผมเรื่องราวร้ายๆกำลังจะผ่านพ้นไปดวงดวงของท่านกำลังจะเปลี่ยนเปลี่ยนไปทางด้านที่ดีเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานเงินเงิน จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ครับผมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูหมอซันได้ครับผมท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าหนึ่งคำถาม ครับหนึ่งคำถามนะหมอซันจะเปิดไพ่นะจ๊ะ นะเปิดไพ่มาครับผมเห็นเฉพาะไพ่นะจ๊ะหนึ่งคำถามครับผมครับส่งคลิปให้ครับส่งคลิปตอบให้สองร้อยบาท ครับผมถ้าดูดวงโดยรวมการงานการเงินความรักสี่นาทีสี่ร้อยบาทเอาแปดนาทีแปดร้อยบาทหมอซันส่งคลิปให้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับท้ายคลิปรับฟังต่อกันยาวๆนะครับผมขอท่านจำชื่นครับสวัสดีครับ
ดวงชะตาของชาวราศีเมถุนในเดือนนี้ เป็นเรื่องราวของการเดินทางผ่านเส้นทางที่มีทั้งช่วงเวลาแห่งแสงสว่าง และความท้าทาย การใช้สติปัญญา ความคิดสร้างสรรค์ และความยืดหยุ่นที่โดดเด่นของชาวเมถุน จะเป็นกุญแจสำคัญในการก้าวผ่านช่วงเวลานี้ไปได้อย่างมั่นใจ ในภาพรวม เดือนนี้คุณจะได้เรียนรู้บทเรียนใหม่ๆ อาจพบว่าต้องปรับตัวในหลายมิติ ทั้งด้านงาน เงิน และความสัมพันธ์ เพื่อให้เกิดความสมดุลและความก้าวหน้าอย่างแท้จริง หนึ่ง การงาน จุดเปลี่ยนที่ต้องใช้พลังภายใน เดือนนี้ชาวเมถุนจะรู้สึกถึงแรงกดดันในที่ทำงานมากกว่าที่เคยเป็นมา งานหลายชิ้นรวมถึงโครงการสำคัญอาจถาโถมเข้ามาพร้อมกัน บางครั้งคุณอาจรู้สึกว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการพิสูจน์ศักยภาพ ทั้งจากตัวเองและจากสายตาของผู้บริหาร การเดินทางผ่านสถานการณ์เช่นนี้ เรียกร้องให้คุณใช้ทักษะการวางแผน การจัดลำดับความสำคัญ และการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพอย่างแท้จริง เหตุการณ์ที่เป็นไปได้ หนึ่ง ได้รับมอบหมายเป็นหัวหน้าโครงการใหม่ ซึ่งเกี่ยวข้องกับหลายแผนก เช่น คุณอาจถูกขอให้ประสานงานระหว่างทีมพัฒนา ทีมการตลาด และทีมลูกค้า สอง เกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างภายในองค์กร เช่น มีการปรับตำแหน่งผู้บริหาร หรือเปลี่ยนระบบการทำงานจากเดิมที่เคยถนัดมา แนวทางจัดการ หนึ่ง ตั้งเป้าหมายระยะสั้นและยืดหยุ่น แทนที่จะตั้งเป้าหมายก้อนใหญ่ ให้แบ่งเป็นเป้าหมายย่อยที่จับต้องได้ สอง สื่อสารกับทุกฝ่ายอย่างชัดเจน ทำรายการประชุม สรุปความคืบหน้าและถามถึงความต้องการของแต่ละฝ่ายเป็นระยะ สาม มอบงานให้เหมาะสม รู้จักใช้จุดเด่นของทีม เช่น คนที่มีประสบการณ์ทางเทคนิค งานกลยุทธ์ หรือการประสานงาน ตัวอย่างเรื่องเล่า สมมุติว่าคุณชื่อมิ้น ได้รับมอบหมายให้ดูแลโครงการรีแบรนด์ของบริษัท ซึ่งต้องมีการปรับทั้งวิสัยทัศน์ และเอกลักษณ์ภายนอก ให้คุณเริ่มจากเขียนเป้าหมายหลักของโครงการ และขยับมาแบ่งงานเป็นขั้นตอน เช่น วิเคราะห์แบรนด์เดิม ศึกษาพฤติกรรมลูกค้า ร่างคอนเซ็ปต์ใหม่ ทดลองและรับ feedback และไปถึงการแถลงผลให้ทีมใหญ่เห็นภาพชัดเจน ในตอนแรกคุณอาจรู้สึกว่าเหวี่ยงไม่ถูกเหมือนคนเดินทางในฤดูฝน แต่อย่างไรหากเดินไปทีละก้าวใช้การสื่อสารเป็นแกนกลาง และปรับตัวไปพร้อมกับเสียงสะท้อนจากทีม เดือนนี้คุณจะสามารถสร้างความประทับใจทั้งในระดับโครงการ และกับผู้บริหารได้อย่างชัดเจน สอง การเงิน บัญชีรัดกุมและการวางแผนระยะยาว ด้านการเงินเดือนนี้เรียกว่าเป็นช่วงที่ต้องใช้ความระมัดระวัง ทั้งด้านรายรับและรายจ่าย เพราะนอกจากค่าใช้จ่ายประจำแล้ว ยังอาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น เช่นค่าซ่อมรถ อุปกรณ์ทำงาน หรือโครงการที่คุณลงทุนไปแล้วต้องเติมเงิน สิ่งที่ควรพิจารณา หนึ่ง กำหนดงบประมาณประจำเดือนอย่างละเอียด แยกหมวดหมู่ เช่นรายรับจากงานประจำ รายได้พิเศษจากฟรีแลนซ์ หรือเงินออมยามฉุกเฉิน สอง เผื่อเงินสำรองสำหรับกรณีฉุกเฉิน แนะนำให้มีเงินสำรองไว้ไม่ต่ำกว่า สามถึงหก เดือนของค่าใช้จ่ายประจำ สาม ตัดสินใจลงทุนหรือจับจ่ายด้วยสติ ถ้ามีช่องทางสร้างรายได้เสริม เช่นขายของออนไลน์ หรือกู้ยืมเล็กน้อย ควรศึกษาข้อมูลให้ชัดเจนก่อน ตัวอย่างสถานการณ์ คุณอาจตัดสินใจลงคอร์สออนไลน์ เพื่อพัฒนาทักษะใหม่ ทั้งที่แปลว่าเดือนนี้จะต้องจ่ายสองเด้ง คือค่าคอร์ส และอาจต้องลบการใช้จ่ายในบางส่วน เช่นงดเที่ยวต่างจังหวัด แต่หากคอร์สดีจริง คุณก็จะได้โอกาสในการขยายช่องทางรายได้เสริม หากคุณท่านเปิดตรวจสอบการเงินเดือนนี้พบว่าใช้จ่ายเกิน หรือมีอะไรแปลกๆ เช่นรายจ่ายสูงผิดปกติ ก็ให้พิจารณาปรับเบิกจ่ายทันที และอาจกลับมาเพิ่มเงินออมอีกครั้ง เพื่อสร้างระบบการเงินที่มั่นคงในระยะยาว สาม ความรักเปิดใจสื่อและใช้ชีวิตร่วมกันอย่างชัดเจน ในกรณีความสัมพันธ์ เดือนนี้จะแตกต่างกันไปตามสถานะของแต่ละคน ระหว่างคนที่ยังโสดกับผู้ที่มีคู่ครอง สามจุดหนึ่ง คนโสด เวทีใหม่ในการค้นหาความหมาย เดือนนี้เป็นจังหวะที่เปิดโอกาสในการค้นหาคนรู้ใจใหม่ คุณอาจเจอใครบางคนที่มีไลฟ์สไตล์หรืองานอดิเรกคล้ายกันในกิจกรรมที่สนใจ เช่นเวิร์กช็อป จัดกลุ่มเล็ก หรือคอร์สพัฒนาตัวเอง นั่นอาจเป็นช่องทางที่นำไปสู่ความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพ สิ่งที่ควรทำ หนึ่ง เปิดใจสื่อการเปิดเผย กล้าที่จะเริ่มคุย แสดงความอ่อนโยนและถามคำถามเพื่อทำความรู้จัก สอง สร้างความประทับใจด้วยความเอาใจใส่ เช่นจำสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เขาชอบ หรือแนะนำร้านที่อาจถูกใจ สาม ใช้เวลาทำความรู้จักทีละน้อย ไม่รีบจบเร็ว หรือสร้างความคาดหวังสูงเหนือความเป็นจริง เช่น นัดพบครั้งแรกอาจเริ่มที่สถานที่ไม่เป็นทางการ ตัวอย่างเรื่องเล่า คุณอาจพบคนถูกใจในงานเวิร์กช็อปพัฒนาทักษะการพูดในที่สาธารณะ ระหว่างพักเบรกกาแฟคุณจัดการชวนเขาคุยเรื่องเทคนิคการสื่อสาร แล้วส่งหมายเลขโทรศัพท์เป็นเพื่อนแบบไม่รีบร้อน จากนั้นอาจนัดไปนั่งคุยกันต่อในคาเฟ่เงียบๆ พูดคุยเรื่องความฝัน หรือการพัฒนาตัวเอง หากคุณใช้การสื่อสารอย่างตั้งใจ ประกอบกับสติและความสุภาพ ความสัมพันธ์เริ่มต้นก็มีโอกาสเติบโตอย่างมั่นคง สามจุดสอง คนมีคู่ครอง การขยับความใกล้ชิดให้ชัดและมีพลัง สำหรับคู่ที่มีคู่ครองเดือนนี้อาจเป็นช่วงเวลาที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องเปลี่ยนมุมมองหรือใช้ความอดทน เพราะอาจมีเรื่องท้าทายจำผู้กันตัดสินใจใหญ่ เช่นการวางแผนอนาคตร่วมกัน หรือมีประเด็นที่เคยหลีกเลี่ยงมานานจำเป็นต้องถูกหยิบขึ้นมาพูดอย่างจริงจัง สิ่งที่ควรทำ หนึ่ง จัดเวลาคุยกันอย่างสงบ หลีกเลี่ยงการคุยเรื่องสำคัญในช่วงที่อารมณ์ร้อน สอง ยอมรับความแตกต่าง ทุกคนมีแง่มุมที่ไม่เหมือนกัน การฟังและเข้าใจจึงสำคัญ สาม วางแผนร่วมกันเป็นระบบ เช่นการออมร่วม การมีเป้าหมายระยะยาว เช่นซื้อบ้านหรือท่องเที่ยวต่างประเทศ ตัวอย่างสถานการณ์ คุณอาจต้องนั่งคุยกับคู่ครอง เรื่องเงินใช้จ่ายที่เห็นว่าไม่สมเหตุสมผล เช่นงบบันเทิงหลาย ค่าเดียวอาจใช้สูงเกินไป ถ้ามีการพูดคุยที่ตรงไปตรงมา โดยไม่โทษหรือเบียดเบียนกัน และมีข้อเสนอเช่น ลดการสังสรรค์เดือนละครั้ง แล้วนำเงินไปใช้หาความสนุกในวิธีที่ต่างออกไป เช่นดินเนอร์สบายๆ หรือแพ็คข้าวต่อสั้นๆ คุณจะพบว่าความสัมพันธ์กลับมามีพลังและเข้าใจกันมากขึ้น การประคับประคองช่วงขาลง หากมีความขัดแย้งใหญ่ เช่น มีปัญหาเรื่องความเชื่อใจ หรือเรื่องอดีต เปิดใจเล่าเรื่องที่คั่งค้าง ส่วนคู่ครองของคุณก็เปิดใจกว้างรับฟังอย่างตั้งใจ หากต้องการเวลาชั่วคราวเพื่อคลี่คลายใจ ควรตั้งกติกาว่าจะกลับมาคุยกันอีก เมื่อจิตใจกลับมาสงบแล้ว หากผ่านช่วงนี้ไปได้ ความสัมพันธ์ของคุณจะก้าวผ่านขีดจำกัดของความสบายเดิม และเติบโตไปอย่างแข็งแกร่งขึ้น สี่ ภาพรวมและคำแนะนำฉบับลงลึก นี่คือภาพรวมในด้านต่างๆของชาวเมถุนประจำเดือนนี้ พร้อมแนวทางการก้าวผ่านสถานการณ์ไปอย่างสอดคล้องกับตัวตนของคุณ การงาน เดือนนี้คือเดือนแห่งการพิสูจน์ ให้แบ่งงานเป็นแพ็กเกจสั้นๆ เพื่อไม่ให้น้ำหนักเกิน สอง สื่อสารอย่างเปิดเผยตรงจุด ลงมือให้ชัด ว่าทำอะไร ทำได้ถึงไหน และต้องการอะไร สาม ใช้ทักษะเจรจาประสานให้เป็นสะพานระหว่างฝ่ายต่างๆ เพื่อเสริมศักยภาพงานของคุณ การเงิน ตั้งงบประมาณแยกหมวดหมู่ชัด พร้อมเผื่อเงินสำรอง การลงทุนเพื่อการพัฒนาทักษะดี แต่ต้องศึกษาข้อมูลให้ชัด ตัดค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยและห่างไกลจากการยืมเงินโดยไม่พร้อม ความรัก คนโสด เปิดใจให้โอกาสตัวเอง แต่ไม่คาดหวังสูงจนเกินไป คนมีคู่ครอง ใช้การสื่อสารเชิงสร้างสรรค์ ปรับกันเป็นเวลาที่เหมาะสม ต้องมีทั้งความอดทน และความเคารพต่ออารมณ์ของกันและกัน อ่าสรุปเรื่องเล่าประกอบบทเรียนนำทาง ลองนึกภาพรวมในเดือนนี้ว่าเป็นการเดินทางข้ามภูเขาที่มีทั้งทางลาดชันและหุบเหว แต่ละก้าวต้องใช้แรงและการวางแผน หากคุณเตรียมตัวดี ตั้งเป้าหมายชัด ลงมือเป็นขั้นตอน และเลือกเส้นทางให้เหมาะกับแรงที่มี เดือนนี้เป็นเดือนที่จะสร้างความอาภูมิใจให้คุณ เพราะคุณได้ฝ่าฟันสิ่งที่ซับซ้อนไปจนถึงยอดทางได้ด้วย จุดเริ่มต้นคือการตั้งเป้าหมายเรื่องงานหรือความสำเร็จ ระหว่างทางอาจเถือปัญหาทั่วไปในความสัมพันธ์ หรือเรื่องเงินที่ไม่คาดฝัน แต่หากคุณลงมือแก้ไปทีละเรื่องอย่างเป็นระบบ เดือนนี้จะจบลงด้วยความภาคภูมิใจที่มากกว่าเดิม และเตรียมพร้อมต่อความท้าทายในเดือนถัดไป หก ข้อคิดท้ายเดือน หนึ่ง อย่าเบียดเบียนตัวเอง บางครั้งคุณอาจคิดว่า ถ้าทำได้ทุกอย่าง แต่ไม่จำเป็น เดือนนี้ต้องคิดให้ได้ว่าสิ่งไหนที่ทำเท่าที่แรงใจพอ สอง เปิดใจซื่อสัตย์ทุกความสัมพันธ์จะเจริญเติบโตได้เมื่อมีการสื่อสารที่จริงใจและเข้าใจ สาม เพิ่มพลังความยืดหยุ่น หากแผน A ไม่ได้ผล ให้มีแผน B ระหว่างทางเสมอ ย้ำเสมอ เดือนนี้เป็นโอกาสอันดีในการเสริมทั้งงาน การเงินและความรัก หากใช้โอกาสอย่างชาญฉลาด การเติบโตในด้านเหล่านี้จะเกิดขึ้นพร้อมกัน ปิดท้าย ดวงชะตาของชาวราศีเมถุนในเดือนนี้ เป็นเรื่องราวของการทดสอบตัวเอง ทั้งในเชิงการงาน การเงินและความสัมพันธ์ หากคุณมองว่ามันคือเส้นทางที่ท้าทายและน่าตื่นเต้น พร้อมกันนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่คุณสามารถสร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง ขอเพียงใช้สติ จัดสมดุลในทุกมิติ และสื่อสารอย่างชัดเจน ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้สำหรับคนที่พร้อมจะขยับและเติบโต ขอให้คุณผ่านเดือนนี้ไปได้ด้วยแรงใจที่มั่นคง และเสริมสร้างผลลัพธ์ที่ดีที่สุดในทุกด้านของชีวิต ขอให้คุณพบโอกาสและความสุขในทุกเส้นทางที่ก้าวไปครับ
ดวงชะตาของชาวราศีเมถุนประจำเดือนนี้ เดือนแห่งการพลิกเกมด้วยความคิดสร้างสรรค์และการสื่อสารที่เฉียบแหลม ชาวราศีเมถุนในเดือนนี้จะพบว่าชีวิตเต็มไปด้วยความเคลื่อนไหว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน การเงินหรือความรัก ทุกด้านดูเหมือนจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ที่รวมตัวกัน จนกลายเป็นพลังขับเคลื่อนสำคัญให้ชีวิตก้าวหน้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสื่อสารและไอเดีย ซึ่งเป็นสิ่งที่ชาวเมถุนถนัด จะกลายเป็นอาวุธลับที่ช่วยให้คุณเปิดประตูบานใหม่ในชีวิตได้ ดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำราศีเมถุน โคจรอยู่ในตำแหน่งที่เอื้ออำนวยต่อการเจรจา การติดต่อ และการคิดวิเคราะห์ ทำให้เดือนนี้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการเริ่มต้นงานใหม่ พูดคุยตกลงสัญญา หรือแม้แต่การแสดงออกถึงความรู้สึกที่เคยซ่อนเอาไว้ ด้านการงาน เดือนนี้การงานของชาวเมถุนดูมีความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง งานที่เคยชะงักไว้กลับเริ่มมีแรงผลักดันให้เดินหน้าต่อได้ และคุณจะกลายเป็นศูนย์กลางของความคิดสร้างสรรค์ในทีม คนรอบข้างจะเริ่มมองเห็นศักยภาพในการคิดนอกกรอบของคุณมากขึ้น และบางคนอาจได้รับมอบหมายโปรเจกต์ที่ต้องใช้การวางกลยุทธ์ การเขียนหรือการประสานงานหลายฝ่าย หากคุณทำงานในสายการตลาด งานเขียน สื่อมวลชน การศึกษา หรือเทคโนโลยีสารสนเทศ เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่งานของคุณโดดเด่นกว่าคนอื่นอย่างเห็นได้ชัด ตัวอย่าง พีทหนุ่มชาวเมถุนที่ทำงานเป็นครีเอทีฟอาวดา ได้รับโจทย์จากลูกค้าให้ทำแคมเปญใหม่ภายในเวลาจำกัด ด้วยความที่เขามักเสพข่าวสารรอบตัว และมีความคิดแปลกใหม่ เขาจึงเสนอแนวคิดที่แตกต่างจากเดิม และสามารถทำให้ลูกค้าอนุมัติแผนภายในเวลาเพียงหนึ่งวัน ผลลัพธ์คือยอดผู้เข้าชมแคมเปญสูงกว่าที่คาดไว้ถึงสองเท่า คำแนะนำ อย่าลังเลที่จะแชร์ไอเดียหรือเสนอแนวทางใหม่ๆในการทำงาน เพราะแม้จะดูเสี่ยงในสายตาคนอื่น แต่ไอเดียของคนคือจุดแข็งที่แท้จริงในเดือนนี้ ด้านการเงิน การเงินของชาวเมถุนในเดือนนี้มีแนวโน้มดีขึ้นจากเดือนก่อน อาจไม่ได้มีโชคลาภใหญ่หล่นทับ แต่เป็นผลลัพธ์จากการวางแผนและความพยายามสะสมที่ค่อยๆ งอกเงยขึ้นมา บางคนอาจได้รับเงินพิเศษจากงานเสริม รายได้จากการพูด การสอน การเขียน หรือการขายสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ อย่างไรก็ตาม คุณยังต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายที่มาจากอารมณ์เป็นหลัก เช่น การซื้อของเพื่อคลายเครียด หรือจ่ายล่วงหน้าก่อนจะได้รับรายได้จริง ซึ่งอาจทำให้การเงินสะดุดในช่วงปลายเดือน ตัวอย่าง แนน หญิงสาวเมถุนเจ้าของเพจขายงานศิลป์ ได้ทดลองเปิดคอร์สสอนวาดภาพออนไลน์เป็นครั้งแรก เธอกังวลว่าจะไม่มีคนสมัคร แต่หลังจากโปรโมทด้วยสไตล์สนุกและเข้าถึงง่าย ปรากฏว่ามีผู้สนใจสมัครล้นหลามทำให้เธอมีรายได้เพิ่มขึ้นจากเดิมหลายเท่า คำเตือน ระวังรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับความบันเทิง สุขภาพ หรือเทคโนโลยีใหม่ๆ โดยเฉพาะสิ่งที่คุณรู้สึกอยากได้ทันที แต่จริงๆ แล้วยังไม่จำเป็น ด้านความรักสำหรับคนโสด เดือนนี้ความรักดูจะกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง โดยเฉพาะการพบเจอกับคนใหม่ผ่านช่องทางที่เกี่ยวข้องกับการงาน การเรียน หรือการทำกิจกรรมออนไลน์ มีโอกาสสูงที่คุณจะได้พูดคุยกับคนที่ตรงใจทางความคิด ซึ่งสำหรับชาวเมถุนแล้ว นั่นคือจุดเริ่มต้นของความรู้สึกที่แท้จริง แต่ความสัมพันธ์นี้อาจยังไม่แน่นอนในช่วงแรก เพราะต่างฝ่ายต่างยังใช้เวลาทำความรู้จักกันอยู่ แต่อย่าเพิ่งรีบตัดสิน เพราะสิ่งที่เริ่มจากมิตรภาพอาจค่อยๆ เปลี่ยนเป็นความรักแบบลึกซึ้งได้ในเวลาอันใกล้ ตัวอย่าง บูม หนุ่มชาวเมถุนที่ชอบอ่านหนังสือ และเข้ากลุ่มออนไลน์เกี่ยวกับวรรณกรรม วันหนึ่งได้คุยกับลิน หญิงสาวผู้ชื่นชอบนักเขียนคนเดียวกัน ทั้งสองแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างสนุกสนาน จนกลายเป็นความผูกพันในระดับจิตใจ แม้จะยังไม่ออกเดทกัน แต่ทั้งสองเริ่มส่งข้อความหากันทุกวัน และเฝ้ารอการเจอหน้ากันครั้งแรกในอีเวนต์ปลายเดือน สำหรับคนมีคู่ คู่รักชาวเมถุนจะรู้สึกว่าในเดือนนี้การสื่อสารระหว่างกันเริ่มมีจังหวะที่ดีขึ้น แม้ก่อนหน้านี้จะมีความเข้าใจผิดหรือพูดกันไม่เข้าใจกัน แต่ตอนนี้ต่างฝ่ายต่างพร้อมจะฟังกันมากขึ้น และหากใช้เวลาในการพูดคุยเรื่องอนาคต หรือปรับจูนเรื่องเล็กน้อยที่เคยค้างคา ก็จะทำให้ความสัมพันธ์กลับมาสดใสได้อีกครั้ง บางคู่ที่เคยห่างกันเพราะงานหรือความไม่เข้าใจกัน อาจกลับมาสนิทใจและเริ่มวางแผนเดินหน้าความสัมพันธ์อีกครั้ง ตัวอย่าง ว่านและเบนซ์คู่รักที่เพิ่งทะเลาะกันเพราะเรื่องเวลา ว่านรู้สึกว่าเบนซ์ไม่ค่อยสนใจเธอ แต่หลังจากทั้งสองได้พูดคุยกันอย่างเปิดใจ เบนซ์อธิบายว่าช่วงก่อนเขาเครียดกับงานทำให้ไม่แสดงออกอย่างที่เคย ทั้งสองจึงตกลงกันว่าจะมีช่วงเวลาพิเศษสำหรับกันและกันในแต่ละสัปดาห์ เช่นดูหนังด้วยกัน หรือทำอาหารร่วมกันทำให้ความสัมพันธ์อบอุ่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โชคลาภและจังหวะชีวิตโดยรวม เดือนนี้ไม่ใช่เดือนแห่งโชคลาภจากการเสี่ยงดวงเท่าไหร่นัก แต่คุณจะมีโชคจากคน หรือโชคจากความสัมพันธ์มากกว่า เช่น มีคนแนะนำงานใหม่ ลูกค้าเก่ากลับมา หรือมีเพื่อนเก่าเสนอแนวทางที่ทำให้คุณมองเห็นโอกาสใหม่ๆได้ การเดินทางระยะสั้น หรือการเปลี่ยนบรรยากาศไปยังสถานที่ใหม่ๆ จะช่วยให้คุณได้ไอเดียดีๆ ที่สามารถนำมาใช้ในชีวิตจริงได้ ไม่ว่าเรื่องงานหรือโปรเจกต์ส่วนตัว วันที่เหมาะสำหรับการเจรจาทำสัญญาหรือเริ่มต้นสิ่งใหม่ คือช่วงระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบแปด โดยเฉพาะวันที่ สิบห้า ซึ่งดาวพุธอยู่ในตำแหน่งที่ส่งเสริมให้คำพูดของคุณมีพลังพิเศษ สรุปภาพรวมของเดือนนี้ ชาวเมถุนจะพบว่าเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยโอกาส โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับการคิด วิเคราะห์และการสื่อสาร หากคุณใช้ความสามารถเฉพาะตัวอย่างการพูด การเขียนหรือการวางแผนเชิงกลยุทธ์ให้เป็นประโยชน์ คุณจะสามารถเปลี่ยนสิ่งธรรมดาให้กลายเป็นสิ่งพิเศษได้อย่างน่าทึ่งเลยทีเดียว แม้จะมีบางจังหวะที่ต้องระวังเรื่องความเครียดจากการรับงานมากเกินไป หรือการใช้เงินเกินตัวแต่โดยรวมแล้ว หากคุณเดินอย่างมั่นคงบนทางของตัวเอง ใช้ไหวพริบอย่างมีสติ และเปิดใจให้กับโอกาสที่เข้ามา คุณจะพบว่าเดือนนี้คือหนึ่งในเดือนที่ดีที่สุดของปีนี้สำหรับคุณ